สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับกับ stevekung นะครับสำหรับวันนี้ผมก็จะมารีวิว mod Ender Utility กันนะฮะซึ่งใน mod นี้ก็ จะเป็นเกี่ยวกับพวกเครื่องมือสารพัดประโยชน์ต่างๆจาก Ender Man นะฮะโอเค ก็อย่างแรกเลยนะ เรามาแนะนำไอเทมอะไรกันนิดนึงนะโอ้ขอปิดนี้ดีกว่า มันอันนี้ Ender Bow นะฮะก็วิธีการ craft โคตรแพงเลยเดี๋ยวเพิ่งเห็นนะเนี่ย โอเค no target set Ender Arrow ก็ใช้ Gold Nugget โอ้โห มันเยอะไปไหม ไม่เป็นไรอะเราอยู่ใน Creative Mode ดีกว่านะ ซึ่งในที่นี้เราจะ ลืมเตรียมของฮะไม่เป็นไร เอาเป็นว่าสามารถไอ Ender Bow เนี่ยสามารถ teleport พวก Entity หรือว่าพวกหมูพวกไก่อะไรอย่างนี้ มาได้นะ อ่ะ อย่างสมมุติว่าผมกด shift แล้วก็คลิกขวานะ ก็คือเป็นการ mark พิกัดไว้นะ โหมด TP เอ๊ะ แป๊บหนึ่งนะ มันเปลี่ยนโหมดได้ไงเอ่ย มันไม่น่าจะมีนะ อ๋อ อ๋อ นี่ไง นี่ไง เจอละ โอ้ ตัว F เหรอ ในที่นี้ผมขอเปลี่ยนเป็นตัว J แล้วกัน เพราะคีย์มันซ้ำนะ โอเค เปลี่ยนโหมด มีอะไรบ้างเนี่ย TP Self โอเค มี2อย่างนะ รู้สึกว่ามันกดยากนะ แป๊บหนึ่ง <laughs> โอเค ในที่นี้ผมขอเป็นตัว T แล้วกัน อ่ะ เปลี่ยนโหมดนะฮะ อ่ะ แล้วเราก็จะลองดูก่อนแล้วกันว่ามันจะอะไรยังไง โอเค มันก็จะวาร์ปหมูมานะ ส่วน ถ้าเราเป็น safe mode อันนี้ยังไม่ทดลองเลยเนี่ย อ๋อ โอเค อันนี้เรา teleport ไปหามันนะฮะ อย่างสมมุติว่าจะไปตรงนู้น โอเค เราก็ได้ อ้าว <laughs> เดี๋ยว เพลงดับเลย ไม่เป็นไร ปิดแป๊บ โอเค แล้วนี่หมูมันก็ไปอยู่ตรงนี้กันละ มันรวมๆกัน ก็โอ้ เป็นอะไรที่แบบง่ายมากนะ อ่ะ โอเค เรามาดูไอเทมต่อไปเลยดีกว่านะ ก็คือ Ender Bag นั่นเอง วิธีการ craft ก็ใช้เพชรสี่ก้อน Eye of Ender แล้วก็ Leather นะฮะ โอ้โห แพงมาก <laughs> ก็ในที่นี้ อย่างเช่นเอานี้มาดีกว่า chest ก็คืออย่างสมมติว่าเราลืมของไว้ที่บ้านเนี่ย อย่างเช่นเราลืม beacon ไว้อย่างนี้ เฮ้ย ลืมชิบหายอะไรอย่างนี้ ก็กด shift คลิกขวาไปที่ chest นะ แล้วเราก็สามารถเปิดเอาของมาได้นะ คือคล้ายๆกับว่าเป็น Ender Chest นั่นเอง ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะไปไกลได้เท่าไหร่นะ เดี๋ยวขอลองดูก่อน โอ้ ไกลใช้ได้เลยฮะ แหม สุดยอดครับ แล้วก็ไม่รู้เหมือนกันมัน support กับ mod อื่นหรือเปล่านะ สักครู่นะ เอา <laughs> ไม่รู้เอา mod อะไรละ คลิกขวา อ้าว target box is not white อ๋อ เอ๊ะ มันมี config หรือเปล่าสักครู่หนึ่งนะ โอเค ผมคิดว่ามันน่าจะมีนะ เดี๋ยวสักครู่หนึ่ง มัน มีการตั้งค่าอะไรด้วย นี่ไง whitelist ก็เมื่อกี้มันขึ้นว่าอะไรนะ ก็ใส่ตรงนี้ไปเลยกัน เอาเป็นว่าให้มัน support กับ mod อื่นนะ Galactic Craft คอ dot talent พาลาเชส หวังว่าคงได้นะ โอเค save นะ โอเค ลองดูอีกรอบหนึ่งนะ ว่ามันได้ไหม ไม่ได้เว้ย <laughs> เออ ไม่เป็นไร โอเค เอาไว้ที่หลังแล้วกันในของพวกนี้ อ่ะ โอเค Ender Bag ก็ตามนี้นะ ส่วน Ender Bucket โอเค ส่วนอันนี้ก็ดูวิธีการ craft วิธีการ craft ก็ใช้ Eye of Ender 4 อัน โอ้ มันแพงไปนะเนี่ย อ่ะ ไม่เป็นไร <laughs> ไม่รู้ว่ามันเก็บ พวกลาวากับน้ำพร้อมกันได้เปล่าวะ ลองดูก่อน เก็บปึ๊บปึ๊บ เอาไม่ได้ฮะ ไม่เป็นไร เก็บลาวาได้นะฮะ ก็เก็บได้สูงสุดถึง 16,000 MB นะฮะ ก็เป็นค่าอะไรสักอย่างเนี่ยก็ไม่รู้เหมือนกัน ก็เก็บได้เฉพาะอันเดียวเท่านั้น เอา แล้วถ้าลองกับมอสอื่นล่ะ เกมเป็นไงบ้างฮะ เดี๋ยวดูก่อน โอเค ลองกับมอสนี้แล้วกัน มันเก็บได้ โอ้ เก็บได้ด้วยเยี่ยมเลย ฝัด ไทเลน colorful water โอเค ช่างเถอะ อ่ะ ก็ถือว่าเป็นการเก็บพวกน้ำหรือพวกอะไรพวกนี้ได้นะ ก็คือเก็บได้สูงสุดถึง 16,000 อ่ะ ก็ใช้ได้เยอะอยู่พอสมควร อ่ะ อย่างสมมติว่า อย่างนี้ ก็เก็บได้หมดเลยนะฮะ ก็เป็นมอที่โอ้โห โคตรสารพัดประโยชน์เลยฮะ เยี่ยมฮะ <laughs> อ่ะ มาดูไอเทมต่อไปเลยดีกว่า นี่ก็คือ Ender Lasso นะฮะ ก็คือ ในที่นี้ ต้อง mark พิกัดไว้ก่อน ไว้ตรงนี้ ชิง ก็คือสามารถเก็บมันได้นั่นเอง เหมือนลากเข้ากรงอะไรเงี้ย เฮ้ย แกไม่ยอมเข้ากรงเหรอ <laughs> จับใส่กรงซะเลย โดยใช้การวาร์ป ทำไมมันแหลกกันเนี่ย โอเค อันนี้เป็นการทดลองเดี๋ยวก่อน โอ้โห มันออกไปหมดเลยเหรอ เกินไปมั้ง โอเค อ่ะ มันดู เอ้ย ลืมวิธีการ craft ฮะ เอาตามนี้นะ น่าจะดูทันอยู่แล้วล่ะ โอเค ส่วนอันนี้ Ender Pearl Reusable ก็คือสามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้นะ อย่างเช่น ไปอย่างนี้ ชึบ แต่ก็เสียเลือดเหมือนเดิมนะ เดี๋ยวแป๊บนึง อยู่ไหนเนี่ย เฮ้ย ชวิง โอ้ จะตายแล้ว แบบวิธีการคราฟก็ตามนี้ โอ้โห มันมี redstone ด้วยเหรอ แม่ อ้าว แน่ ผมว่าผม ถ้าเขา open source นะ ผมต้องไปแก้อะไรเขานิดนึงละ เมื่อกี้กด shift คลิกขวา ไอ้คลิกซ้ายไปมันกลายเป็น โอเค ส่วนอันนี้ก็คือ Elite Ender Pearl นะ ก็อันนี้ก็จะ advance ขึ้นมานิดนึงก็คือ เราจะว้าไปด้วยเลย แล้วเลยไปไหน <laughs> เลยไปไหนจะติดต้นไม้สักหน่อยนึง โอ้ใช้ได้นะเว้ยเจ๋ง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  อย่างเช่นจะปีนเบียงต้นไม้ก็มัน เอ้ย นั่นไงว่าละ เฮ้ย แล้วก็มาอีกอันหนึ่งนะ อันนี้คือ Ender Porter นะฮะ คือตัวนี้มันมีประโยชน์อย่างหนึ่งก็คือ อย่างสมมติว่าเราลืมบ้านใช่ไหม ก็ mark พิกัดไว้ตรงนี้ มันก็บอกว่า overworld อะไรก็ได้ dimension ไหนก็ได้อะอย่างสมมติว่าเราเดินออกมานิดนึง อ้าวลืมของ ก็คลิกขวาค้างไว้จนกว่ามันจะ texture มันจะเป็นอย่างเงี้ย สังเกตให้แล้วกัน อ่ะ แวบ แต่มันใช้ได้แค่ครั้งเดียวนะ อ่ะ ไม่เป็นไร เอ้าลืมวิธีการ craft เวน ตามนี้นะ อ่ะ ส่วนอีกอันนึง โอ้ไม่ใช่ อีกอันนึงก็คือ Ender Porter แบบ Advanced นะ ก็คลิกขวาเหมือนเดิม แต่งานนี้มันจะใช้ได้หลายรอบนะฮะ ก็เป็นระดับ Advanced ขั้น Advanced นั่นเอง วิธีการ craft ก็ตามนี้นะ โอ้ คุ้ม น่าจะคุ้มอยู่นะ มั้ง แวบชึบ เอาไม่ไปเว้ย อ๋อ โอเค ในที่นี้มันก็จะสามารถใช้ได้หลายรอบนะฮะ ก็โคตร โอ้โห โคตรมีประโยชน์เลย ยอมรับเลย <laughs> อ่ะ มาอีกอันหนึ่ง อันสุดท้ายคือ Mob Harness ก็คือเหมือนกับว่า <coughs> เป็นตัว move mob เนี่ย เอ๊ะ ใช่เปล่า ไม่ใช่ ก็คือเหมือนกับว่าย้ายม็อบไปยังอีกม็อบหนึ่งก็อย่างเช่นอย่างนี้ อ่ะ ก็อันนี้คลิกขวาเอามันลงให้หมดก่อน รู้สึกว่าหมูตรงนี้มัน stack เยอะเกินไปฮะ อ่ะ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวมันคนถามอีกว่าทำไมเปลี่ยนแบบ game mode อะไรได้แบบเร็วมากนะฮะ แบบอย่างเงี้ย รัวๆอะไรก็ได้ <coughs> ก็คือผมใช้ not not item ในการปรับ key binding นะฮะ ก็มาตรงนี้ world ก็ game mode ก็ผมใช้ตัว G ในการเปลี่ยน game mode นะฮะ ก็ง่ายตามนี้ โอเค ไม่ต้องถามเลยครับ <laughs> อ่ะ ก็ กดชิปและคลิกขวาเหมือนเดิมนะ แล้วก็ ไม่ใช่ดิ ชิปคลิกขวาแล้วก็คลิกไปยังม็อบตัวใดตัวหนึ่ง มันก็จะย้ายมาอยู่ส่วนตรงนี้ อ่ะ นี่ นี่ ใส่เข้าไปเลย โคตรสะดวกเลย เอา กำ มันต้องคลิกด้านบนสุดอะ เออ แบบนี้ นี่ <laughs> มันเป็นการที่ขนย้ายที่แบบโคตรสะดวกเลย แวบ เอ้า ไม่โดน แล้วเราสามารถขึ้นเป็น เอ้า เดี๋ยว มัน เอามันสแต็กได้สุดแค่นี้เหรอ ไม่น่านะ แป๊บหนึ่งเตี้ย เดี๋ยวก่อน ชิง โอเค มันก็ยังได้อยู่นี่ โอ้ย เดี๋ยว ชวิง มันไม่ไป โอเค ก็เอาแค่นี้พอเลยก่อนแล้วกัน เป็นสแต็กหมูที่แบบ หมูกี่ชั้นไม่เนี่ย 3 4 5 6 โอเยอะนะฮะ อ่ะ วิธีการคราฟก็ตามนี้ โอ้ ใช้ได้ฮะ มันก็ไม่ได้อะไรมากมายนะ ถ้าเราแบบมีทรัพยากรเยอะพอสมควร อ่ะ มาอีกอันนึง Ender Furnace นะฮะ วิธีการคราฟก็ตามนี้ วิธีการใช้ก็เหมือนเตาธรรมดาทั่วไปนะฮะ ก็อย่างสมมติว่าเราจะเผาแคคตัสแล้วกัน แชปแชป มันก็จะมี option ให้ส่งไปยัง Ender Chest ของเราได้นะฮะ ก็กดตรงนี้ มันก็ถูกส่งไปยัง Ender Chest ของแต่ละ player นะฮะ ก็ไม่ต้องห่วงเลยว่า มันจะไปกล่องอะไรคนอื่นอะไรอย่างนี้ไม่จำเป็นนะ และมีโหมดให้ปรับ speed ได้ด้วย อันนี้เร็วแบบสายฟ้าก็ ใช้ได้ <laughs> โอ้โคตรสารพัดประโยชน์เลยฮะ mod นี้แหมผมชอบชอบ ให้คะแนนเต็ม10เลยฮะ โอเคก็จบเพียงเท่านี้สำหรับ Ender Utility นะฮะ กับ Creeper น้อยอันนึง แป๊บนะ ผมว่ามีอะไรสนุกสนุกให้เล่นละ แชบ <laughs> นี่ทำอะไรเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยว ชิง อ้าว ว้าว ก็ขอบคุณที่ติดตามชมนะฮะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ตรงปุ่มแดงๆ ด้านล่างนะฮะ แล้วก็อย่าลืมติดตามมาด้วยนะว่า mod ต่อไปที่จะรีวิวก็เป็น mod อะไรนะ ช่วงนี้ก็กลับมารีวิว mod ละ ของดทำ mod สักครู่หนึ่งนะ ส่วน mod ทีมครับเต้ไทยแลนด์ผมขอ ซ่อนคลิปไว้ก่อนละกัน เนื่องจาก คือจะเปลี่ยนชื่อ mod เป็น YouTuber Thailand นะฮะ จะเปลี่ยนเป็นอันนี้แทนแล้วก็เดี๋ยวค่อยมาอัปเดตอะไรกันยาวๆอีกทีหนึ่งนะฮะ โอเคสำหรับวันนี้สวัสดีครับ ตุ่ม เยี่ยมไม่ตายวิ